ลูกใหม่ขึ้นมาไหม เอาวางก่อนคุณโยม เดี๋ยวบอกกับลูกใหม่ให้บอกใครว่าเดี๋ยวปูนมันแตก อร่อยที่สอง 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 เออ พี่กุ๊ก ขอเชิญโต๊ะตัวนั้นมาใกล้ๆหน่อยขอนิมนต์ นิมนต์โต๊ะน่ะ โต๊ะมาหาหลวงพ่อหน่อยคิดถึงจังเลย เออ ถูกหมดเลยสำเพ็ง หมดทั้งสำเพ็งเลย โอ้ยิ่งใหญ่มากเลย ขอบุญบารมีจากคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบุญบารมีจากปู่ฤาษีเดินดงขอบุญบารมีจากเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าคลองเจ้าหนองเจ้าบึงเจ้าทะเลและทวยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญบารมีจากพญานาคราชปู่ศรีสุโธคำชะโนดจังหวัดอุดรแม่ย่าศรีปทุมมาคำชะโนดจังหวัดอุดรวันนี้อาตมาภาพพระครูสุนทรคุณธาดาเจ้าวาดวัดเจดีย์หอยตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีมาทำพิธีขออนุญาตวันนี้ทำพิธีทอดกฐินทอดผ้าป่าแล้วก็ขออนุญาตบูรณะเปิดฟ้าเปิดดินเปิดสมุทรสายสิญจน์เปิดถ้ำเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคลาภขอญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เดินทางมาทำบุญในวันนี้กลับไปขอให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในแนวที่ดีขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งคนทุกคนคนละ คนละงวดคนละงวดแบ่งกันไป ฉะนั้นขอบุญบารมีจากทวยเทพเทวดาจงรักษาคุ้มครองขอให้ทิศฟิล์ม ท่าผาขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังต่อไปข้างหน้าฉะนั้นขอบุญบารมีจากทวยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้จงรับรู้รับทราบว่าถ้ำหลวงผาเวียงตำบลป่าพลูอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนหลวงพ่อเป็นผู้บูรณะมาปีที่เก้าเราก็จะเทถนนคอนกรีตนะฮะเข้าถ้ำแล้วปรับปรุงที่ลูกศิษย์มาจากวัด มาเกลียมหินเอาไว้เพื่อปรับปรุงทีละห้องละห้องฉะนั้นญาติโยมเดี๋ยวเข้าไปคงจะคนที่ไม่เคยมาก็คงจะรู้ว่าถ้ำนี้สวยงามมากนะฮะทีนี้ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลวงพ่อจะขุดน้ำบาดาลเพื่อต้องการต่อน้ำนะฮะที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ ไม้ฝาไม้ไผ่หลวงพ่อออกหมดเตียนนี่ไม้ไผ่ออกหมดเพราะมันใช้ไม่ได้เพราะก็ตัดไปแล้วอ่ะเก็บ ปักข้างบนแล้วปักข้างบนแบ่งครึ่งได้ไหมแบ่งครึ่งแบ่งให้กันคนละครึ่ง ไปปักที่หน้าศาลเลย ปักค่อยๆปัก ไม่ต้องเจอทุบนะ เออ ต้องมีใครสะดุ้งบ้างเหรอ ตกใจ อ่ะ
เอ๊
ต้องอย่างนี้นะฮะต้องอย่างนี้คือทำอะไรมันต้องอย่างนี้ถ้าอย่างนี้แล้วก็จะก็ไปอย่างโน้นละ นะฮะเออไม่ใช่ไปอย่างนั้นมันจะไปอย่างโน้นเลยขอเชิญฮะเปิดละเชิญเชิญ
<laughs>
นิมนต์ครับ
สาธุ นิมนต์
ลูกฉันไม่สวยทุกคนเลยสวยไม่มีเหตุผลขอให้สวยต่อไป
<laughs> ฟ้าเปิดเลยเห็นไหมอ้อฟ้าเปิด
โชคดี
เออ
อันนี้ใบหนาดนะฮะอันนี้ใบหนาดขึ้นเอง
อังเปาไม่มา
มาเชิญฮะเชิญ
อ่าหลวงพ่อพี่ศรี อ่าตาม
ระวังรถนะ
ขอทางหน่อยจ้าขอทางลำโพงหน่อยครับ
ค่อยลงค่ะ สวย อธิษฐานอธิษฐานเปิดเปิดแล้วอธิษฐานเลยจ้า
ขอให้ร่ำรวยขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆขอให้หมดหนี้หมด
ฝาเปิดแล้วอธิษฐานเลยครับพี่ฟิล์ม
ขอให้หมดหนี้หมดสินด้วยเถิด
ขอให้ลูกชายเป็นนายพลฟิล์ม
ขอให้ลูกหมดหนี้หมดสินนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ระวังลื่นนะครับทุกท่าน ระวังลื่นด้วยนะครับ
ระวังเรื่องนะคะบอกต่อกันด้วย
เกาะได้เกาะไว้ก่อนเด้อ ถ้าใครเสียหลักก็อย่าดึงกันนะจ๊ะ
เออ ระวังเลื่อนนะคะ
ระวังลื่นนะครับระวังลื่นนะ
ระวังเลื่อนกันนะคะ
ฟ้าเปิดถ้ำก็เปิดให้เราเข้า เกาะลูกเกาะ ทำไมต้องใช้ไฟฉาย ฟ้าเขาเปิดขนาดนี้ เดินเข้าไปลูกเดินเข้าไป อืมเปาอะทำไมลูก
ระวังเลื่อนนะคะ
ไปด้วยกัน เกาะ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 เอ้า
ระวังเลื่อน มีรถไปส่งไหมอ่ะ มี
นี่เดินไป โอ้ตรงนู้น โอ้เชอรี่จะไปทางไหนเนี่ยหลวงพ่อไปทางนู้น ดูดินี่นี่
อะไรกัน
เดินทางนี้
อะไร
เฮ้ย สวยจังเลยอ่ะ แต่ก็สวย ถ้ำหลวงพ่อ ถ้ำหลวงพ่อทองคูณ
ลูกๆมานี่ก่อน มาพักตรงนี้ก่อน ใครมีไฟฉายบ้างเอ่ย อ่าทิพย์มาเนี่ยมาบอกเล่านิดหนึ่ง บอกเล่าขออนุญาต แต่เชิญ หมายความสิ่งของในถ้ำขออนุญาต เดี๋ยวหลวงพ่อจุดธูปไหว้เสร็จแล้วที่จริงพูดดินฟ้าอากาศ ที่เจ้าทางขออนุญาต ฟังให้ดีนะช่วยปรับ
โพนโตเทวสังฆายโย สหัสเทวสังฆาจะสพเพอินทาภมนามยังรักขันตุสปประทาสมันตาจักวาเรสุอันตรายากชันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคทังสรชังสเสนังสปันทุงนรินทังปริตานุภาโวสทารคตุติภริตวานเมตังสเมตาประทันตาอวิคิตจิตตาปาริตังพนันตุสาธุสกเคกาเมจรูเปกิริสิกรตเตจันตริเคมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเคอาวัตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยกคันตปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวาจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลยมรทันตาธรรมสวนกาโลยมรทันตาธรรมสวนกาโลอยัมรทันตาวันทิตวาอาจารยคูปะทังเมสการยสัมพินทยายังสัพพโทสังวินาศสันติสริทวยเทพพระเอยามังวิโยธิยามังมเหสุรปทังวสังวิสุทธิเทเวสสัมภูทีปะสกเคมันตุมาตาสิทธิโอมพระภูมิพระธรณีพระคงคาพระเพิงพระพายเจ้ากรุงภารีตังเปยยะอิสทายะอชันตุปริปุญชันตุสวาหายะนะมามิสรสานาโคปทวียังปณิธานโตเทมิเมสุขสัมปติสปตา